ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูล88
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมป๋าจุนสดือจุน ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ที่ดีแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ add ไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
วันนี้ป๋าจุนสะดือจุนจะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างฟูแล่มพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลา 02:45 น.ฟูแล่มเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของมาโกซิลวาแม้ว่าจะมีดีกรีเป็นทีมจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้นะครับแต่ผลงานที่ drop ลงทำให้โมเมนตัมของทีมนั้นเสียไปเช่นกันครับ เพราะ4เกมหลังสุดเป็นการเสมอมาทั้งหมดครับทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของพอลเฮกคิงบ็อกตัม ยังคงทำได้ดีซึ่งเกมที่แล้วก็เอาชนะคาร์ดิฟมาได้อีกครับ ซึ่งก็ส่งผลให้ตลอด4เกมหลังสุดยังคงไม่แพ้ใครเลยครับ ดูแลเกมนี้ฟูแล่มถึงเวลาที่จะต้องกู้หน้าบ้างนะครับป๋าจุนสเดจุนฟันธงมองแล้วเชียร์ฟูแล่ม มีโอกาสที่มากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ